สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ผมอยู่บนถนนพระราม2นะครับกำลังมุ่งหน้าไปราชบุรีนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่รถติดนะ เดี๋ยวผมคงต้องหาที่เติมน้ำมันก่อนนะครับ เติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปราชบุรีกันนะครับผม ตอนนี้นะครับผมเองก็อยู่ที่ราชบุรีแล้วนะครับจุดที่ผมอยู่ตรงนี้เป็นจุดทางขึ้นเขาแก่นจันทร์ซึ่งข้างบนเนี่ย จะมีพระสี่มุมเมืองนะครับประจำทิศตะวันตก ถ้าใครสนใจประวัติของพระสี่มุมเมืองเนี่ยว่ามีที่ไหนบ้างก็ลองไปค้นหาดูนะครับ คุณซันเกาะหมวกเที่ยวสุดหล่อ ใช่ใช่ ไม่รู้จะร้อน สถานที่ที่เราจะไปในวันนี้นะครับก็อยู่แถวๆค่ายบุรฉัตรนะครับเป็นร้านที่ค่อนข้างจะธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติแค่ไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับ กับร้านกาแฟโคตรเจ๋ง Cafe เจ๋งนะครับ
โอ้กล้องใหม่ตัวนี้มันเท่จริงเลย
สั่งอะไรไปมั่งนะเนี่ย
อะไรนะ จำไม่ได้220
นี่กำลังทานขนมปังปิ้งให้อยู่เลย
ใช่ค่ะ
มีขนมปังปิ้งมีวัฟเฟิลนะ
เกตชุลีนะ
มีไข่กระทะค่ะ
ฮะ
เกตชุลี
ไข่กระทะ
กินไข่กระทะด้วยเหรอ
ไม่ได้กินขอแนะนำเฉยๆ
อ่าฮะ อ๋อ เบอร์เกอร์ไก่ด้วยนะคะ
แนะนำ
อ๋อช้าไปแล้วเมื่อกี้เพิ่งกินข้าวมาอิ่ม
เมื่อกี้ซัดส้มตำมาเลยนะ นี่เองมากินกาแฟกันต่อ นี่
โห เปลี่ยนไปเยอะเลย
อัปเกรดนะอัปเกรด
นี่มาตั้งแต่ที่ยังเป็นเพิงเพิงอยู่เนาะ
มาแต่รถคันนี้อยู่ตรงนี้
ใช่
มาตั้งแต่ครั้งก่อนทั้งก่อนเป็น มอไซค์คันตอนนี้เปลี่ยนละ
เห็นแล้ว ตอนนั้นเป็น
เป็น Royal Enfield ครับสีถังสีเงาเงา
ใช่
อันนี้คือตอนนี้เปิดวันไหนบ้างครับ
เสาร์อาทิตย์ครับยังเป็นเสาร์อาทิตย์อยู่ครับ
อ๋อ ก็คือเสาร์อาทิตย์เนี่ยเจอแน่นอน
มาแล้วเจอแน่นอนเลยครับแล้วก็วันหยุดนะครับแต่เลิก
อืม ครับ เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนะครับตะเลอร์มาตั้งเปิดตั้งแต่กี่โมงอะครับ
9 โมงถึง5 โมงเย็นครับ
9 โมงถึง5โมงเย็น
แต่ถ้ามีลูกค้าเราก็เปิดยาวๆได้จนลูกค้า
อ๋อ
กลับบ้าน
อืม จัดเป็นร้านแล้วเนาะ
ไว้หลบแดดหลบฝนนะครับ
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นโคตรเจ๋ง เมื่อก่อนเจ๋งนะคัท
เป็นชื่อเพจก็เลยเอามารวมกันเลยครับ
ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ราชบุรี ออกแนว one day trip นานๆจะ ได้มีโอกาสเจอกับซันนะครับ เนื่องจากว่าเขาช่วงนี้เขาบอกว่าถ่าย YouTube บ่อยมาก เราเลยมาเรียนรู้งานจากเขานะครับ
ใช่ครับผม เขา อันนี้จะพามาดูจุดกินกาแฟที่นี่เนี่ย จริงๆเราควรจะเอาอะไรไปจองโต๊ะเราก่อนนะ
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วิ่งไปจองสิ
ไม่ อันนี้คือจะเป็นภูเขาตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยมีถ้ำอยู่ในภูเขาด้วยเพิ่งเห็น
จะเป็น จะพูดว่าตอนเด็กๆผมเคยเดินขึ้นไปครับ
เข้าไปในถ้ำ
ใช่ใช่นี่พูดจริง
แล้วหลงอยู่ในนั้น
ไม่ขนาดนั้นนะเนี่ยมัน13หมูป่าแล้ว
อ๋อ อันนั้นมันถ้ำอยู่ในน้ำอะอันนี้มันถ้ำอยู่บนเขา แต่เจ๋งดีว่ะมีถ้ำด้วย
อันนี้ข้างบนนี่เดินขึ้นได้จริงๆนะ เดินขึ้นไปได้ ตอนเด็กๆ ตอนนี้คงไม่ไหวแล้ว ร่างกายสมรรถนะ ร่างกายเริ่มแย่
ตอนเด็กๆนี่คือ
ป.3 ป.4
ไปกับใครครับ
ไปกับน้า แล้วก็กลุ่มนั้นหนึ่ง
ฮะนี่รู้จักนั้นหนึ่งตั้งแต่สมัยป.3
ใช่
เลยเหรอ
คุณหนึ่งก็คือเป็นหัวหน้าผม ก็คือตอนนั้นน้าหนึ่งเนี่ยอุ้มลูกสะพายหลังขึ้นเขาเลย ถึงตอนนี้ลูกชายเขาก็น่าจะ28แล้ว
ขนาดนั้น
จริงเก่าแก่ครับเก่าแก่
บรรยากาศนะครับ ทุ่งนาที่ตัดแล้ว ถ้ามาก่อนหน้านี้สัก เดือนหนึ่งน่าจะ สวยกว่านี้
อันนี้ก็จะมีจุด อันนี้ก็คือนั่งกาแฟได้ นี่ก็จริงๆนี้ถ้าแดดร่มๆอีกนิดนึง ก็คืออันนี้ก็คือนั่งกินกาแฟได้ เห็นไหม
อืม
ก็นั่งมองนา เนี่ยคุณลองมาเป็นมุมกล้องเนี่ยนั่งข้างๆผมเนี่ย
อืม
นะ ก่อน
อ่า
นี่
ต้องมีช็อตแบบนี้ เยิ้มๆ เพิ่งบอกไปเองว่ากินส้มตำเสร็จเมื่อกี้ว่าจะไม่กินอะไรแล้ว <laughs> แสดงว่ามื้อเย็นนี้ไม่กินแล้วนะครับเดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็คงต้องกดกลับกรุงเทพนะครับ
นี่ไม่ใช่มื้อเย็นนะฮะ นี่ยังอยู่ในเซตมื้อกลางวันอยู่
สำหรับคนที่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์ คงเป็น อารมณ์หนึ่งที่ ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย จากความยุ่งเหยิงของชีวิตในเมืองนะครับ ใกล้ๆกรุงเทพ ราชบุรี จังหวัดที่มีความอาร์ตนะครับ ให้เราได้ไปสัมผัส ทั้งศิลปะ ทั้งธรรมชาติ
ไม่ต้องไปตัดแม่งแล้ว
อันนี้ภรรยาไม่โทรตามเหรอ
โทรตามเมื่อกี้นะ
พูดว่าไม่ใช่
ราชบุรี
อยาก
ใครที่สนใจจะเดินทางมา พักผ่อนนะครับ มาจิบกาแฟชานม ที่นี่ก็ search นะครับ ใน Google Map ง่ายๆนะครับ ค่ายบุรฉัตร หรือลอง search เจ๋งนะคัทดูก็ได้นะครับ อยู่ติดกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันนะครับ หวังว่า จะถูกใจกัน ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ